ณ ป่าอันอุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่ง สัตว์ต่างๆอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขและเกื้อกูลซึ่งกันและกัน กบกินตั๊กแตนและเพลี้ยเป็นอาหาร งูก็กินกบเป็นอาหารอีกทีหนึ่ง งูก็ยังกินกระรอก แล้วก็ยังกินหนูเป็นอาหารอีกด้วย โดยมีเหยี่ยวเป็นผู้ล่าอันดับสูงสุด โดยมีเชื้อราไมโครไรซาเป็นผู้ย่อยสลาย
ดูเหมือนว่าระบบนิเวศนี้จะดูอุดมสมบูรณ์ แต่แล้วก็มีเด็กคนหนึ่งที่กลับมาจากออสเตรเลีย นำต้นกระถินยักษ์มาปลูกไว้ เพื่อให้ยายเขาไปทำแกงกิน แต่แล้วหลังจากไม่นานครอบครัวนี้ก็ได้ย้ายไปอยู่ในเมืองจึงทำให้ไม่มีคนกลับมาดูแล
สองปีต่อมา ในป่านี้ได้เต็มไปด้วยต้นกระถินยักษ์ แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินหลงทางมาในป่าแห่งนี้ เธอเดินไปเรื่อยๆ จนชนต้นกระถินยักษ์ เธอตกใจมากว่าทำไมต้นกระถินยักษ์มันเยอะขนาดนี้ เธอจึงรีบเดินกลับไปบอกนักวิทยาศาสตร์ ให้นักวิทยาศาสตร์หาทางแก้ไขปัญหา
เนื่องจากต้นกระถินยักษ์เป็นต้นไม้ที่โตเร็วมาก ทำให้ไปแย่งอาหารต้นมะม่วงและต้นข้าวโพด ทำให้สัตว์กินพืชที่กินต้นข้าวโพดและต้นมะม่วงนั้นลดจำนวนลงตามไปด้วย พอสัตว์กินพืชลดลงจำนวนสัตว์กินเนื้อเนี่ยก็จะลดลงตามไปด้วย ทำให้ระบบนิเวศนี้เริ่มเสื่อมถอยลงและใกล้จะพังแล้ว
ชาวบ้านจึงไปหานักวิจัยเพื่อหาทางแก้ไขปัญหา และเอาระบบนิเวศที่สมบูรณ์กลับคืนมา นักวิจัยบอกว่าต้นต้นกระถินยักษ์คือเอเลี่ยนสปีชีส์หรือสิ่งมีชีวิตต่างถิ่น คือสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่ชนิดพันธุ์ดั้งเดิมของพื้นที่นั้นๆ ที่ถูกนำเข้ามาหรือเข้ามาโดยบังเอิญ และสามารถแพร่พันธุ์ได้จนสร้างผลกระทบต่อระบบนิเวศเดิม
นักวิจัยจึงแนะนำว่าการใช้สารเคมีฆ่าต้นกระถินยักษ์อาจส่งผลร้ายต่อพืชพื้นเมืองและสัตว์ในป่า ทางแก้ที่ปลอดภัยและยั่งยืนที่สุดก็คือ สนับสนุนให้ชาวบ้านช่วยกันตัดต้นกระถินยักษ์เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ นำไม้ไปทำเยื่อกระดาษ หรือใช้แปรรูปเป็นอาหารสัตว์ ใช้ทำฟืนหรือปุ๋ยพืชสด วิธีนี้เนี่ยไม่เพียงกำจัดเอากำจัดเอเลี่ยนสปีชีส์ได้อย่างเป็นธรรมชาติ แต่ยังสร้างรายได้ให้ชุมชน ทำให้ทุกคนร่วมมือกันดูแลป่าอย่างยั่งยืน
เธอก็ได้นำไอเดียนี้ไปนำเสนอให้กับชาวบ้านคนอื่นๆ แต่ในตอนแรกนั้นชาวบ้านคนอื่นๆไม่ค่อยให้ความสนใจเสียเท่าไหร่ เพราะว่าเห็นว่าเป็นเรื่องเล็กนิดเดียว แต่แล้วเธอก็ได้อธิบายว่าตอนเด็กๆนั้นเราอยู่กับป่ามา แต่พอผ่านมาแล้วเราจะทิ้งมันไปหรือ ชาวบ้านจึงหันกลับมาดูแลรักษาป่า และร่วมมือร่วมใจกันให้ป่ากลับมาเป็นเหมือนเดิม โดยจะให้พวกชาวบ้านไปช่วยกันตัดต้นกฐินแล้วนำไปแปรรูปทำเป็นอาหารสัตว์ไปขาย เพื่อเป็นรายได้เสริมให้แก่ชาวบ้านในชุมชน และให้คนตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้ไปขายให้โรงงานกระดาษ และทำนำไปแปรรูปเป็นกระดาษต่อไป
หลังจากนั้นหกเดือน ชาวบ้านทุกคนร่วมมือร่วมใจกันตัดทำลายต้นกระถินยักษ์จนหมดไป
หลังจากนั้นระบบนิเวศก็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 กลับมาอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิม กบกลับมากินตั๊กแตนเหมือนเดิม งูก็กลับมากินกบเหมือนเดิม และงูและงูก็กินกระรอกเหมือนเดิม งูกินหนูเหมือนเดิม และเหยี่ยวก็กลับมากินงู
สมาชิกกลุ่ม หนึ่ง เด็กชายณภัทร ทองมาก สอง เด็กชายนวพล ชินพันธ์ สาม เด็กชายพลอาทิตย์ ด้วงแข สี่ เด็กชายภูวเนศวร์ ตราดธารทิพย์ ห้า เด็กชายรัชพล บุญญานุรักษ์ หก เด็กชายสิปกร สิงหวานิช